พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับเข้ามาในช่อง YouTube กิจโพสต์ชาแนลแล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่าน ที่ ต้องการจะสนับสนุนช่องใหม่ของผมนะครับชื่อว่าช่องปรัชญาของกิจชาแนล ก็เข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งจริงๆครับผมมีพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มใหม่มาขายนะครับ ชื่อว่าปรัชญาของไม่ใช่ปรัชญาครับชื่อว่าการเดินทางที่ยาวไกลของชายชื่อกิจขาย290 บาทนะครับเดี๋ยวตอนท้ายจะบอกว่าทำไมขายแพงจังตั้ง290 บาท วันนี้ เมื่อวานนี้นะครับไม่ใช่วันนี้เมื่อวานนี้เป็นการ จับเบอร์สสเขตทั่วประเทศ400 เขต แล้ววันนี้นะครับจะจับเบอร์พรรค เราก็จะรู้ว่าพรรคไหนเบอร์อะไรทั่วประเทศเช่นกัน จับครั้งเดียวครับก็คงจะทั่วประเทศเห็นพลเอกประยุทธ์บอกว่าจะเป็นคนจับเอง ทำไมไม่ให้หัวหน้าพรรคจับนะครับ พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ลงสสปาร์ตี้ลิสต์ซะด้วยซ้ำไป ก็ไม่เป็นไรครับอยากจะจับก็จับไปมันอยู่ที่พรรคท่านจะให้ใครจับเป็นตัวแทนก็เท่านั้นเอง แต่จริงๆแล้วควรจะให้เกียรติหัวหน้าพรรคด้วย ภาพที่ปรากฏนะครับ สำหรับพรรครวมไทยสร้างชาตินั้น หัวหน้าพรรคก็รู้สึกจะด้อยๆไปนะ เดินตามพลเอกประยุทธ์ ต้อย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 เลยทีเดียวเหมือนกับในยุคสมัย ครั้งที่แล้วนะครับ พรรคของกำนันสุเทพครับ ซึ่งจะปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำหาเหวอะไรเลยเลือกตั้งก็เสร็จไปแล้วปฏิรูปก็ไม่ได้ปฏิรูปแล้วตอนนี้ก็เป็นคนหายไปเลยตอนนั้นก็เหมือนกันครับให้หม่อมเต่าเป็นหัวหน้าพรรค แต่เวลาไปทำอะไรไปหาเสียงไปทำกิจกรรมอะไรหม่อมเต่าก็เดินตามต้อยๆเดินตามกำนันสุเทพทั้งที่หม่อมเต่านั้น ท่าน มีแสงในตัวเองนะและท่านก็ไม่เคยยอมใคร ท่าน เป็นหม่อมราชวงศ์นะ และท่านก็เป็นอดีตผู้ว่าการแบงก์ชาตินะซึ่งใหญ่โตมาก แต่ก็ยังได้เป็นรัฐมนตรี แล้วก็ โดนปลดออก นะครับเพราะไม่สนองนโยบายของผู้มีบารมี ในพรรค ตอนนี้ก็หายไปแล้วนะครับกำนันสุเทพ เป็นคนหายไปแล้วนะครับออกมาชี้แจงหน่อยเรื่องราวที่เกิดขึ้นปฏิรูปก่อน เลือกตั้งมันเป็นยังไงแล้วก็ไม่เห็นปฏิรูปอะไรได้สักอย่างหนึ่งนะครับคำพูดของนักการเมืองคำพูดของนักปราศัยคำพูด ของผู้อยู่ในแวดวงนี่ครับก็เชื่อถือไม่ค่อยจะได้สักคนหนึ่ง เพราะว่าสังเกตดูพลเอกประยุทธ์ แต่ก่อนก็ขมักเขม้นเอาจริงเอาจัง แล้วก็ขยักขยงนักการเมืองถึงขั้นปลดนักการเมืองไปหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนายกอบจ. ผู้ว่ากทม.
คุณชายสุขุมพันธ์ก็ยังโดนปลดเลย แล้วก็ไม่มีสาเหตุอะไรไม่ได้ผิดอะไรเลยปลดแม่งซะเฉยๆอย่างนั้นแหละ แล้วก็นายกอบจ.หลายคนก็โดนปลดคุณเอ๋ชนสวัสดิ์ก็โดนปลดแล้วก็ตั้ง คนในทีมคุณเอ๋เป็นรัฐมนตรีมันก็รู้สึกจะย้อนแย้งยังไงกันชอบกลนะครับและสิ่งที่พลเอกประยุทธ์เกียรติตอนนี้ทำหมดแล้วนะครับเพราะว่าอยากจะเป็นนายกอีกครั้งหนึ่งไปขึ้นรถแห่เข้าไปให้มาจับสลากเบอร์ก็มา อะไรยกเว้น การดีเบตนะครับเพราะว่า ก็คิดถูกเลยครับ เพราะว่าดีเบตก็สู้เขาไม่ได้หรอกครับให้พลเอกประยุทธ์อย่าว่าแต่ดีเบต กับคุณ เศรษฐาเลย อุ๊งอิ๊งนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ เศรษฐาเลยก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว ดีเบตกับใครก็สู้ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าท่าน เป็นคนไม่ได้มีวาทศิลป์ในการพูด แล้วท่านก็ไม่ได้มีไหวพริบในการตอบโต้ก็ถูกแล้วนะครับเหมือนกับที่พลเอกประวิตร ให้ข่าวครับว่ามันก็ไม่ได้สำคัญหรอกครับการดีเบต เพราะว่าการเป็นทหารนะมันก็จะไปพูดสู้คนอื่นเขาไม่ได้นอกจาก ทหารที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตย อันนั้นน่ะจะสู้เขาได้แต่ถ้าทหารอยู่ในฝ่ายเผด็จการ จะมักจะพูดจาบ้าใสไม่ค่อยเก่ง อันนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวพันเกี่ยวข้องอะไรถ้าอะไรดีที่เป็นประโยชน์ต่อพรรคก็ควรจะทำถ้า ไม่ดีไปดีเบตแล้วสู้เขาไม่ได้ก็ไม่ควรจะทำก็ถูกต้องแล้วนะครับ แต่มันก็เป็นความไม่สง่างามแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าท่านก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นนะครับเป็นยาก25เสียงแล้วผมดูในรายชื่อของสสผู้ที่สมัครนะก็ดูแล้วว่าใครได้ใครไม่ได้ แล้ว ดูรายชื่อสสปาร์ตี้ลิสต์ก็ไม่ได้จูงใจอะไรให้คนไปเลือกสักเท่าไหร่มีคนชูโรงก็คือพลเอกประยุทธ์นะครับซึ่งยังมีแฟนคลับส่วนตัวของท่านอยู่ ก็มาดูกันว่าอย่างไร เกินนำซะยาวเลยยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยครับเรื่องของเรื่องก็คือเป็นการตัวตลกเป็นโจ๊กทางการเมืองนะครับแต่ก่อนผมเคยชื่นชมนะแล้วผมก็คิดว่าคนคนนี้แหละโอ้โหกล้าพูดกล้าทำกล้าปราศัย กล้าท้าพลเอกประยุทธ์ยิง ลูกปืนคนละนัด แต่ผมว่าสิ่งที่เขาได้พูดออกไปในการปราศัยแต่ละครั้ง ในการอภิปรายนี่ไม่ใช่ปราศัยอภิปรายแต่ละครั้งนั้น มันเป็นการแสดงครับ มันเหมือนกับสภาโจกครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้ ยังไม่ได้บอกชื่อเกินนำไปแล้วคนอยู่ว่าวงคนรู้จักกับคุณศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุนะครับเขาจะมีคิ้วที่ดกมีหนวด ที่ดก มากจริงๆแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เป็นสไตล์ของเขาเขาก็ได้เป็นสสมาหลายสมัยนะ สำหรับ จังหวัดอุตรดิตถ์แรกๆผมก็เชียร์เขานะแรกๆเขาสอบตก พอหลังๆเขาเป็นแล้วก็ติดลมบน ไปเลยทีเดียวคือเมื่อวานนี้ครับเขามาแบบจริงๆมีคนทำมาก่อนครับคือเพื่อนผมนะครับคุณกุศลหมีเทศ ซึ่งตอนนี้ท่านเป็นพระศรีอริยเมตไตรไปแล้ว ท่านทำแบบนี้ก่อนครับแต่ท่านแต่งชุดนักรบ ชุดพระนเรศวร ไปแล้วและท่านเป็นสสมาหลายสมัยนะที่จังหวัดสุโขทัยท่านเป็นบัดดี้คู่หูกับคุณสมศักดิ์เทพสุทินครับ <coughs> แต่ตอนนี้ท่านไปเอาดีทางสายพระพุทธเจ้าไปแล้วเขาทำมาก่อน ตอนนี้คุณสราวุธก็ทำตามแต่ไม่ได้แต่งชุดพระนเรศวรครับแต่งชุดพระยาพิชัยดาบหักเพราะว่าพิจิตรนั้นก็คือผู้ที่มีชื่อเสียงก็คือพระยาพิชัยทหารเอกของ พระเจ้าตากสิน ใช่ไหมพระเจ้าตากสินใช่พระเจ้าตากสิน เขาก็แต่งชุดนักรบโบราณนะครับ สะพายดาบน้ำพีสองเล่มอุตรดิตถ์ก็มีบ่อเหล็กน้ำพี แล้วก็ขี่ม้าด้วยนะ แล้วก็มีคุณรสรินสรันเกตซึ่งเป็นลูกสาวท่าน แล้วก็คุณพิมพ์ ณัฐถา จีรพุทธิภาค ก็เป็นผู้สมัครสสคืออุตรดิตถ์มี3เขตครับก็1 2 3คุณสรันวุฒิเป็นเขต3ผู้หญิง2ท่าน ที่ลงสสก็แต่งชุด ไทยประยุกต์ครับ นั่งเกวียน คุณสรัญยุทธขี่ม้า แล้วสองผู้สมัครนั่งเกวียน ที่บรรทุกพืชผลทางเกษตร โดยมีงัวลากจูงเข้าสู่การสมัคร เมื่อนักรบสราญวุฒิพร้อมเข้าสู่สนามเลือกตั้งแทนสนามรบ มีวายประกาศศึกกับฝ่ายประชาธิปไตยจอมปลอมอันนี้เขาว่าพรรคเพื่อไทยนะครับ พรรคที่ มีบุญคุณกับเขาทำให้เขาได้เป็นสส เป็นคนผลักดัน เขา พอเขาไม่พอใจเขาก็ด่านะครับว่าเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยจอมปลอม แต่คำพูดจากปากคุณสราวุธจะเชื่อถือได้หรือไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีนะครับ กูศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุขอประกาศก้องปัตตภีท่านพ่อพญาพิชัยมอบให้กูมาปราบพวกประชาธิปไตยจอมปลอม พวกประชาธิปไตยปล้นชาติให้สิ้นซากไปจากแผ่นดินและกูขอสาปแช่งให้พวกมันชิบหายให้แพ้เลือกตั้งยับเยิน และท่านพ่อพญาพิชัยสั่งมาว่าให้กูขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลให้คนไทยที่หลงเชื่อได้ตื่นรู้ว่าพวกนี้เป็นประชาธิปไตยจอมปลอมและขอให้พวกมันจงมีอันเป็นไปมีอันวิบัติ แต่ให้คนไทยทั้งแผ่นดินจงมีความสุขความเจริญประเทศชาติต้องเจริญรุ่งเรือง กูขออาสาเป็นทหารคู่กายให้นายกประยุทธ์จันทร์โอชา ช่วยทำให้คนไทยกินดีอยู่ดีกู้ศักดิ์ศรีกู้เศรษฐกิจ ขอหัวเราะนิดนึง คือพระยาพิชัยดาบหักนะครับ ท่านอยู่ ในยุคของ สมบูรณาญาสิทธิราชนะครับซึ่งกษัตริย์นั้นใหญ่ที่สุด มีพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นกษัตริย์ ท่านมีความจงรักภักดี นะครับหลังจากที่เปลี่ยน ผัดแผ่นดิน รัชกาลที่หนึ่งมาเป็นกษัตริย์ท่านก็ไม่ยอม ที่จะไปทำงานรับใช้รัชกาลที่หนึ่ง นะครับนั่นเป็นสิ่งที่ดี คุณสราวุธคงจะอินแบบนี้แล้วมั้ง แต่มันไม่เหมือนกันนะครับความเป็นไปมันไม่เหมือนกันการที่คุณสราวุธไปบอกว่าพรรคเพื่อไทยเป็นประชาธิปไตยจอมปลอม เขาไม่ได้พูดถึงพรรคเพื่อไทยนะ แต่เขาหมายถึงพรรคเพื่อไทย แล้วพรรครวมไทยสร้างชาติคือพรรคประชาธิปไตยของจริงเหรอครับ คือคำพูดมันย้อนแย้ง ไปด่าเขาจอมปลอม แต่ตัวเองจอมปลอมมากกว่าหรือเปล่า พรรครวมไทยสร้างชาติต้องการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีโดยมีสส25 คน ส่วนพรรคเพื่อไทย ต้องการจะเป็นนายกรัฐมนตรีต้องมีสส310 คน310 กับ 25 เพราะอะไรครับเพราะสว250 คนมาอยู่ข้างพลเอกประยุทธ์ นี่คือประชาธิปไตยแท้ๆหรือเปล่าครับ คุณสราวุธด่าพรรคเพื่อไทยว่าเป็นประชาธิปไตยจอมปลอม มันก็สะท้อนกลับเหมือนกับด่าพรรคที่ตัวเองอยู่ผมก็ไม่รู้ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ส่งคุณศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุไปเป็นสายหรือเปล่า เคยดูสามก๊กไหม สามก๊กอะ ช่วงหนึ่งก็มีการเฆี่ยนตี เตียวหุย แล้วปีเนี่ยตัวดี เฆี่ยนตีแล้วเตียวหุยก็เมา แล้ว ก็มีไอ้พวกฝ่ายตรงข้ามมาสอดแนม ก็เห็นพฤติกรรมหมดเป็นการสร้างละครสร้างเรื่องขึ้นมา แล้วเตียวหุยก็ จนไอ้เมืองที่จะไปตีมันเชื่อใจ ปรากฏว่าก็เสร็จเตียวหุยก็ปราบเมืองนั้นได้โดยง่ายดาย ครั้งนี้พรรคเพื่อไทย แกล้งเฆี่ยนตีคุณสราวุธหรือเปล่าศรัณย์วุฒิเปล่า ก็ส่งไปเพราะจำเพาะเจาะจงไปอยู่รวมไทยสร้างชาตินะ จริงๆควรจะไปอยู่พลังประชารัฐ ไม่ใช่สิ จริงๆคุณสราวุธควรจะไปอยู่ภูมิใจไทย มันก็ยังแบบไม่น่าเกลียดไง จากเพื่อไทยไปภูมิใจไทยไม่น่าเกลียดไง ใช่ไหม เพราะจริงเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเขาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมายุคแรกเพราะว่าสส นักการเมืองพรรคภูมิใจไทยก็ผ่านพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยมาแล้วทั้งสิ้นนะครับมันก็เป็นเนื้อเดียวมาก่อนว่างั้นถ้าไปอยู่ก็ยังไม่น่าเกลียด หรือไปอยู่พรรคพลังประชารัฐก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่เพราะว่าคุณสราวุธ ไม่ได้ด่าพลเอกประวิตรเท่าด่า พลเอกประยุทธ์ นะ อันนี้ก็จะเป็นแผนของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าแผนที่แยบยลพอคุณสราวุธเข้าไปปุ๊บ ก็ พลเอกประยุทธ์แกไม่ค่อยรู้เรื่องการเมืองอยู่แล้วไงเขาไม่รู้เล่ห์เหลี่ยมของพรรคการเมืองก็รับมา มีการขอขมาขอโทษกันโอ้โหด่าแบบเสียหายด่าแบบโอ้โหจริงๆก่อน จะยกโทษให้น่าจะตบกระโหลกสักทีด้วยซ้ำไป เอาจริงมึงมาด่ากูทำไมวะมึงท้ากูยิงโอ้มึงแน่มากนะเดี๋ยวตอนนี้มึงมาอยู่กับกูมึงบ้า ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์เขาก็ชื่นชมเขาก็ชอบ นะเขาก็จะชื่นชมคุณธนากรที่ปกป้องเขาเป็นนายทหารกู้ใจชื่นชม แลมโบ้ไม่ใช่อีสานนะเพราะอีสานเขาต่อว่ามาว่าอย่าใช้คำว่าอีสานคือแลมโบ้เสกสกล พลเอกประยุทธ์ก็ชื่นชม แล้วตอนนี้พลเอกประยุทธ์ก็ชื่นชมศรัณย์วุฒิสรันเกต เพราะการที่ศรัณย์วุฒิออกมาประกาศแบบนี้ยิ่งมาด่าประชาธิปไตยตอมปลอมจอมปลอมจอมปลอมคะแนนของพรรคเพื่อไทยก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคือคนพวกนี้นะ ยิ่งมาด่าพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยยิ่งได้คะแนน จริงๆแต่ถ้าเป็นคนพวกอื่นนะ ที่มีการพูดน่าเชื่อถือมีการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์พวกนักวิชาการที่สายกลางๆ สายประชาธิปไตย พวกครูบาอาจารย์ทั้งหลายถ้ามา โจมตี พรรคเพื่อไทยอันนั้นอ่ะพรรคเพื่อไทยอาจจะเสียคะแนนแต่คนพวกนี้ยิ่งมาโจมตีเมื่อเท่าไหร่พรรคเพื่อไทยยิ่งได้คะแนนมากขึ้นเท่านั้นพรรคของตัวเองก็จะตกไปเรื่อยๆผมก็ไม่รู้ว่าพรรคเพื่อไทยใช้แผนนี้หรือเปล่า นะครับ หลายคนมองเป็นสีสันทางการเมืองมองเป็นตัวตลก นะครับ <laughs> แต่ ก็จะดูคนที่คุณอุตริเป็นไงเพราะว่าสสเป็นยังไง คนในพื้นที่เป็นอย่างนั้นแหละครับ ส่วนมากนะไม่ใช่ทั้งหมด ก็จะมาดู แล้วเมื่อย้าย จากฝั่งประชาไทย จอมปลอมแล้วไปอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยเผด็จการแล้ว ก็ดูซิว่าจะสอบได้ไหม นะครับ สอบได้ไม่ได้คุณสรายุทธก็คงจะไม่สนใจแหละครับสอบได้ก็ถือว่า เป็นกำไร สอบตกก็เสมอตัวแต่คุณสรายุทธได้ปฏิบัติภารกิจ ที่พรรคเพื่อไทยมอบให้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับและเหลือเวลาอีกจนถึงวันที่14 พฤษภาคมคุณสรายุทธก็จะออกมาขับเคลื่อนออกมาเคลื่อนไหวอย่างนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับแล้วก็ผู้บริหารพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็ลองดูลองตรวจสอบดูหน่อยนะ ว่าเฮ้ย มันมี สายสนกลในหรือเปล่าที่อยู่ๆคุณศราวุธเข้ามาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่ก็ไป replay ดู ภาพยนตร์เรื่องสามก๊กมีหลายตอน ที่เป็นแบบนี้ นะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับ ผมมีหน้าที่มานำเสนอในเรื่องแง่มุมของผมสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูง ก็ผม ก็ไม่กล้า ที่จะเชียร์พลเอกประยุทธ์เพราะผมไม่ชอบ คนที่ทำการรัฐประหาร นะ ก็มีอะไรก็ดูด่าว่ากล่าวคอมเมนต์เข้ามาได้ในเพจ ในช่องกิจโพสต์แชนแนล แต่ไงก็ตามก็ซื้อหนังสือผมหน่อยผมทำหนังสือขายที่เกริ่นนำไว้อันแรกนะครับคือเรื่องการเดินทางที่ยาวไกลของชายชื่อกิจ นะครับ ผมเอาประสบการณ์62ปีของผมใส่เป็นหนังสือเล่มนี้แล้วทำไมขาย290 บาทเพราะผมนำไปซื้อข้าวสารนะครับเข้ากับโครงการ แบ่งปัน ให้กับผู้ยากไร้และผมก็ไปซื้ออาหารหมา เข้าโครงการ แบ่งอาหารให้หมาเร่ร่อนนะครับก็เลยขายแพง290 นะครับ ก็อุดหนุนกันมาหน่อยนะครับตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพิมพ์นะครับยังไม่เสร็จแต่น่าจะเสร็จวันที่ 26 เมษายน 2566 นะครับ ถ้าจะสนับสนุนสินค้าก็เข้าไปดูในเพจกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งนะครับแล้วสำหรับวันเสาร์ที่ 29 เมษายน สายมูเตลูทั้งหลายนะครับก็มาร่วม บวงสรวงพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา กับผมได้นะครับที่วัดราชบูรณะเจดีย์พันปี ตรงข้ามแม่น้ำน่านพิษณุโลกครับ ก็จะมีพิธีบวงสรวงนะครับ ก็ทำบุญตามกำลังศรัทธา มีโรงทานนะครับเอาโรงทานมาเองก็ได้แจ้งจำนงชื่อเดี๋ยวผมจะจัดที่ให้ถ้าเกิดไม่มาเองหรือไม่เตรียมของเองผมจะเตรียมให้นะครับบูธหนึ่งก็ 3,000 บาท สำหรับท่านที่จะจุดเทียนเสริมดวงชะตาก็299 inbox เข้ามาพูดคุยกันครับใน Facebook กิจพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่าน นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิต ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกฤษชีวิตกลับเดิน